อ่าชมแห่ขบวนกฐินนะผม การแห่กฐินแบบวิถีชาวไตเขานะผมอ่าพามาชมนะ อันล่อตน ก็เรียกว่าดูการแห่ขบวนอ่าดูการแห่องค์พระกฐินของเขานะผมเอาวิถีชาวบ้านของเขานะมีความหลากหลายของชาวไตเขา มีกองยาวด้วย อ่าผมไม่การแห่ขบวน อ่าการแห่องค์พระกฐินตอนทำบุญนี่ก็เรียกว่าแต่ละที่ก็ อ่าเรียกว่าคล้ายๆกันนะเพราะช่วงนี้เป็นฤดูของกฐินนะแต่ละวัดก็มีการแห่นะ อ่าดูต้นตรงนี้สวยผม อ่าต้นตรงนี้ออกแนวอ่าแห่กฐินเขานะผมอ่าดูรูปแบบการแห่เขานะ อ่าการแห่ ครับผม อาจจะมีกองมองเซิงมั่งกองอะไรต่างมั่งนะที่เขา อาจจะว่าวัดวัดลำแห่กันนะผม เดี๋ยวดูต่อนะ ผมดูการแห่กฐินต่อนะฮะ อ่าดูนะผมการแห่เขา เรียกว่าพิธีชาวไตเขานะผม อ่าตอนนี้เป็นชุมชนชาวไตนะผม ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ มีความหลากหลายนะผม ดูบรรยากาศ บางคนก็กำลังเอาเรียกว่าสังฆทานเข้ามาร่วมทำบุญนะแต่งตัวแบบไทยๆนะผม ก็ เอาวิถีชาวบ้านเขาช่วงนี้งานบุญเขาเยอะนะผม ก็เรียกว่าสนุกสนานนะถึงก็โขมนะผม มาอีกละ การแห่คัวตาน การแห่คัวตานนะของเครื่องทำบุญต่างๆงานบุญกฐินของกลุ่ม กลุ่มชาติพันธุ์นะตัวนี้จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะผม เดี๋ยวเขาแต่งตัว อ่าเขา เวลาเขามีงานนี่เขาจะมาช่วยกันเยอะนะผมตอนนี้ เดี๋ยวจะได้เห็นนะผมวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาวไตเขา ความหลากหลายนะ อันนี้กำลังถือเรียกว่าต้นผ้าป่า บางคนก็เขาต้องแห่เดินวนนะวนรอบวิหารเขาเขาว่าเดินวนประมาณสามรอบนะผม อ่าบางคนก็เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะผม อ่าตรงนี้น่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะ เออน่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ของเขา ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นต่อนะ มันมันเยอะแยะนะเดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นต่อ
สามคนมาน่ะไอ้เกมเลยอ่ะ
เรามาดูการแห่ขบวนของเขาอีกผม งานบุญของชาวไตนะผมพามาชมใกล้ๆนะ อ่าเป็นงานบุญของชาวไตเขาพามาชมกันแห่ขบวนงานกฐินของเขานะผม อ่าวิถีชาวบ้านเขา อากาศมืดครึ้มนะครับผม จะดูต่อนะฮะ